รถคันนี้มีชุดแต่งมาให้แล้วนะครับผมนี่ใส่ชุดแต่งเข้ามาให้ด้วยครับแต่รับประกันครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมปิ้นโปรรถบ้านนะครับรถมือ2ถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับแน่นอนฮะมาเจอกันวันนี้ต้องมีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีมารีวิวให้ดูเช่นเคยครับนะฮะแต่ก่อนจะไปดูรถนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่ยังไม่ได้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งฮะฝากกดนิดนึงครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางเราและท้ายคลิปผมมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆมาให้พี่ๆทุกคนแน่นอนครับผมนะฮะวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้านี่ครับ Toyota Fortuner ครับ รถ PPV อเนกประสงค์ครับ ยอดฮิต มีเท่าไหร่ก็ขายหมดฮะ แล้วรถคันนี้สภาพสวยมาก คันนี้เป็น 2.7V นะครับผม แอบกระซิบบอกก่อน รถคันนี้ติดตั้งแก๊ส LPG มาให้เรียบร้อยแล้วครับ เหมาะกับยุคนี้มาก ยุคน้ำมันแพงนะฮะ โอ้โห ประหยัดน้ำมันน่าดูเลยครับผม เรามาดูสภาพรถกันเลยครับ คันนี้นะตัวไมเนอร์แล้วนะครับผม นี่ไฟหน้าครับ นี่มีโปรเจคเตอร์มาให้จากโรงงานครับ สภาพของเลนส์สภาพของโคมไฟเนี่ย ซูมดูเข้าไปเลยครับผมโคมไฟยังสวยยังใสอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานเลยนะครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะฮะกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมครับกระจังหน้าเดิมๆนะครับมีรอยขีดข่วนรอยสะเก็ดหิน บ้างนะฮะเล็กน้อยจากการใช้งานครับทั่วๆไปครับรถคันนี้มีชุดแต่งมาให้แล้วนะครับผมนี่ใส่ชุดแต่งเข้ามาให้ด้วยครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมมีตั้งแต่กันชนหน้ากาบข้างนะฮะชิ้นนี้ครับ พอใส่เข้าไปดูดิรถดูใหญ่ขึ้นครับรับกับโป่งซุ้มล้อจากโรงงานเลยครับล้อแม็กมีการเปลี่ยนมาฮะขอบ22ครับสภาพยางโอเคครับพร้อมใช้งานนะล้อแม็กมีรอยบ้างนิดหน่อยครับรอยข่วนรอยขนแมวทั่วๆไปนะฮะบันไดข้างจากโรงงานครับรถคันนี้นะฮะ ถือว่าแต่งมาได้สวยเลยนะผมว่านะ มาดูครับกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถครับมาพร้อมไฟเลี้ยวครับกันสาดกันฝนมีมาให้เรียบร้อยครับผมโอเคไม่แตกนะฮะพร้อมใช้งานสภาพถือว่าโอเคอยู่เลยครับมันเป็นชุดแต่งของเขาครับที่มาพร้อมกับกันรอยนะครับผมคงเป็นยี่ห้อของเขานะฮะเปิดเข้ามาดูภายในแอบเห็นนี่ฮะมีการใส่เครื่องเสียงเข้ามานะฮะนี่ครับติดตั้งเพิ่มเข้ามานะฮะเสียงแหลมนะฮะแล้วก็มีการ ใส่ ปีปรับเสียงนิดหน่อยฮะโอเคถือว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งนะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนนะครับผมแก้มหน้าซ้ายนะดูนะดูรอยน็อตนะครับไม่ถอดไม่ไขเลยนะฮะซอกเดิมๆนะมีเก็บสีภายนอกอยู่แล้วครับรถปี 11 ครับแต่รับประกันครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับนี่นะครับผมโครงสร้างครับประตูที่ 1 ที่เราไล่ดูกันนะฮะเวลาผมไปซื้อรถผมดูแบบนี้เลยนะนี่รอยเม็ดอาร์คครับกลมเรียงสวยตลอดแนวครับเดิมๆจากโรงงานครับไม่เคยมีการเคาะไม่เคยมีการพ่นซอกใดๆทั้งสิ้นนะครับผม แผงประตูก็นะ ถือว่าสวยนะครับผมนี่ลายไม้มีรอยลอกนิดหน่อยครับนะตามการใช้งานครับแต่ไม่มีชิ้นไหนแตกนะฮะถือว่าโอเคสมบูรณ์นะสภาพดีเลยครับครับเบาะครับเบาะหนังครับมีการหุ้มมาใหม่นะฮะแล้วก็ปีกฟองน้ำเนี่ยผมทำการทำใหม่ให้แล้วครับทีแรกมันแบะนิดนึงครับนี่เสริมขึ้นมาให้จัดทรงมาใหม่ให้มันเหมือนเดิมนะครับสภาพพร้อมใช้งานเลยทีเดียวครับน็อตประตูนะครับดูนะครับประตูหลังซ้ายครับน็อตไม่เคยไขไม่เคยถอดนะครับผมนี่รอยน็อตซอกเดิมๆทุกจุดนะครับ สีเต็มนะครับเก็บสีมาให้แล้วครับเก็บริ้วรอยมาให้รอบคันแล้วนะฮะที่แรกมันมีรอยขีดข่วนรอยขนแมวเยอะพอสมควรเลยนะฮะ แผงประตูหลังซ้ายครับนี่ฮะก็อยู่ในสภาพที่ดีสภาพที่สวยครับ PPV อเนกประสงค์ครับนั่งได้7ที่นั่งครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผม แถว3ครับสภาพเบาะครับดูนะฮะถือว่าโอเคนะนี่หนังไม่ขาดฟองน้ำยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผมตัวนี้นะ Minor Change เป็นแอร์ลาวแล้วนะครับผมทั่วถึงแน่นอนครับผมสภาพดีนะภายในสวยนะ ล้อหลังก็ขอบ22เช่นกันนะครับผมสภาพดอกยางก็โอเคถือว่าใช้ได้นะ นี่ฮะ อุปกรณ์ตกแต่งที่พี่เจ้าของเก่าเขาใส่เข้ามาเนี่ยชุดแต่งรอบคันปลายท่อคู่แบบสแตนเลสนะฮะไฟท้ายครับดูสภาพของโคมไฟสภาพของเลนไฟท้ายนะฮะใสนะสภาพดีเลยนะฮะคิ้วโครเมียม นี่มีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะครับผมสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3ครับผม เปิดท้ายดูหน่อยครับ นี่มีซับอยู่ด้วยฮะด้านท้ายครับผมพื้นที่ในการขนของขนสัมภาระมันก็จะหายไปนิดนึงครับแต่ได้ซับได้เสียง เพลงที่ฟังแล้วแน่นขึ้นหนักขึ้นนะฮะอุปกรณ์มีครับเครื่องมือมีครบทุกอย่างนะครับผมสภาพพลาสติกด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะริ้วรอยรอยใช้งานรอยขีดข่วนมันน้อยจริงๆฮะนี่ครับผมดูนะครับผม น็อตฝาท้ายครับไม่ไขไม่ถอดนะฮะซอกหลังเดิมๆตะเข็บหลังเดิมๆนะฮะทั้งสองฝั่งนะครับผมนี่กล้องดูไปพร้อมกันเลยครับรถโครงสร้างดีครับโครงสร้างสวยครับและด้านหลังครับติดแก๊ส LPG เนาะ ถังแก๊สแบบโดนัทอยู่ด้านล่างนะครับผม ถือว่าเหมาะสมกับยุคนี้มากครับผมยุคน้ำมันแพงนะฮะกระจกนะฮะโตต้าเดิมๆครับมีบานหน้าเท่านั้นที่เคยเปลี่ยนมานะฮะน่าจะโดนสะเก็ดหินมาครับ เรามาดูรอยเม็ดอาร์คประตูต่อมาครับ ดูนะครับผมรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวครับโครงสร้างสวยๆเลยครับผมรถคันนี้ฮะไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะเป็นรถอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแปะข้างมาครับให้ดูกันไปเลยนะฮะ เบาะก็พับได้เช่นกันนะฮะ ถ้าด้านแถว3นะถ้าเกิดว่าไม่มีคนนั่งก็พับแขวนขึ้นฮะสไตล์ Fortuner เขา ประมาณนี้ครับผมแผงประตูสวยเช่นกันครับ พอมีชุดแต่งพอมีล้อรถมันดูใหญ่ขึ้นนะฮะผมสังเกตได้เลยว่าดูแบบหนาๆอ้วนๆฮะ น็อตประตูหลังขวาครับไม่ไขไม่ถอดไม่ขยับเลยครับดูนะครับผมสติกเกอร์คำแนะนำการเติมลมยางเนี่ยยังอยู่นะฮะมาดูโครงสร้างประตูสุดท้ายที่เราดูกันครับรอยเม็ดอาร์คในกลมเรียงสวยตลอดแนวครับดูด้านข้างดูด้านหลังกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าต่อนะฮะสบายใจได้ครับเรื่องของโครงสร้างนะฮะรถไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำครับแก้มหน้าฝั่งขวาก็ไม่ไขไม่ถอดเช่นกันครับกระจกมองข้างออปชั่นที่เขาให้มาคือปรับพับไฟฟ้าครับ อุปกรณ์เกี่ยวกับไฟฟ้าทุกอย่างใช้งานได้สมบูรณ์ครับเกจวัดเกี่ยวกับแก๊สนะฮะอยู่ตรงนี้ติดตั้งเพิ่มเข้ามาครับไปดูด้านหน้ากันครับ 2.7 V ครับคันนี้ตัวเบนซินนะฮะถ้าไม่มีแก๊สเติมน้ำมันเหนื่อยเหมือนกันฮะรถคันนี้ติดตั้งแก๊สลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซื้อไปนี่นะบอกเลยนะพร้อมใช้งานเลยครับผม ภายในห้องเครื่องถือว่าสวยถือว่าสะอาดนะฮะสติกเกอร์มอกยังอยู่ครับแผ่นเพจครับตำแหน่งเดิมทุกอย่างไม่เคยมีการแปะติดใหม่ครับน็อตฝาหน้าไม่ขยับเลยฮะรอยน็อตไม่มีไขไม่มีถอดนะ ตะเข็บเดิมทุกอย่างนะฮะ เป็นไงครับเราดูรอบคันแล้วเป็นไงด้านหน้า ประตู4ประตูนะฮะรอยเม็ดอาร์คและด้านท้ายโอเคโครงสร้างสวยแล้วนะ สภาพภายในห้องเครื่องก็สมบูรณ์แหละไปดูภายในกันครับไปดูเลขไมล์กันด้วยฮะว่ารถคันนี้ใช้งานมาเท่าไหร่นะครับ เรามาดูภายในกันครับผมสภาพคอนโซลถือว่าสวยครับริ้วรอยรอยใช้งานเนี่ยมันน้อยมากๆครับนี่มีรอยถลอกตรงนี้ครับ Fortuner เป็นแทบทุกคันเลยนะประมาณนี้ เก๊ะนี่ครับทุกอย่างกุญแจมีให้2ดอกนะครับผม วิทยุลายไม้ตรงกลางนี่ถือว่าสวยนะริ้วรอยน้อยจริงๆครับผมเกี่ยวกับระบบแอร์ครับปรับเร่งทุกอย่างใช้งานได้ครับแสดงผลแบบดิจิตอลครับ 162,000 โลรถปี 11 ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับผมเลขไมล์เท่านี้ครับรถปี 11 นะครับผมผ้าหลังคาผมก็สปาฟอกให้เรียบร้อยแล้วครับภายในสะอาดสะอ้านเลยฮะพร้อมใช้งานนะฮะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันจากโรงงานครับมาพร้อมแอร์แบ็กนะครับใช้งานเกี่ยวกับโหมดเกี่ยวกับวิทยุครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเจ้า PPV อเนกประสงค์แบรนด์ตลาดคันนี้ครับ Fortuner ปี 2011 เนาะโครงสร้างเราดูกันแล้วนะฮะสวยครับเครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมชุดแต่งมีมาให้มีล้อขอบ 22 อีกต่างหากครับผมโอ้โห ออกไปนี่หล่อๆเลยครับซื้อไปเติมน้ำมันขับ ใช้งานได้เลยครับผมหากสนใจเจ้า Fortuner คันนี้นะ ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ตามช่องทางต่างๆที่ผมมีนะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดแฟนเพจ YouTube นะครับ หรือโทรมาก็ได้ อยากได้คลิปเพิ่มรูปเพิ่มนะ ของเจ้ารถคันนี้ไม่ว่าซอกไหนมุมไหนเนี่ย เดี๋ยวถ่ายเพิ่มให้นะ อยากดูตรงไหนบอกฮะเดี๋ยวถ่ายเพิ่มให้นะฮะยุคปัจจุบันครับ ลูกค้าผมนะ ซื้อรถออนไลน์กันเลยครับ อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะหากซื้อจัดไฟแนนซ์ครับเตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับผมนะฮะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปดูแลให้ถึงที่บ้านครับ ส่งรถฟรีทั่วไทยเลยครับผมยุคนี้เป็นไง ง่ายๆ สบายๆเลยครับผมสำหรับโปรโมชั่นท้ายคลิปเจ้ารถคันนี้ครับ สีใหม่ๆนะ ผมเก็บสีมาให้แล้วรอบคันเอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวแถมเคลือบแก้วให้เลยครับรถไซส์ใหญ่อย่างนี้ครับเวลาล้างเวลาใช้งานได้สะดวกสบายครับ เคลือบแก้วเต็มระบบมูลค่าหลักหมื่นเลยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้านะสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ